ดูข่าวเงินเยียวยาเราชนะ กดติดตามช่อง SATANG MEDIA ช่อง SATANG MEDIA ช่องข่าวสวัสดิการแห่งรัฐของคนไทย คลิปวิดีโอนี้นะครับจะสอนวิธีเช็คสิทธิ์เงิน 7,000 เราชนะกลุ่มพิเศษไม่มีสมาร์ทโฟน ดูคลิปและทำตามนี้รู้ทันทีภายใน 1 นาที ว่าคุณจะได้รับเงิน 7,000 บาทเข้าบัตรประชาชนพรุ่งนี้หรือไม่ หากคุณติดตามข่าวสารการแจกเงินและสิทธิสวัสดิการต่างๆจากรัฐบาล อย่าลืมกดติดตามช่อง SATANGMEDIA และกดกระดิ่งนะครับ คนที่กดกระดิ่งก่อนจะได้รู้ข่าวผ่านหน้าจอโทรศัพท์มือถือของคุณ บริการนี้ส่งให้ฟรีไม่คิดตังค์รู้ข่าวก่อนมีโอกาสเข้าถึงแหล่งเงิน และสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐบาลก่อนจากช่อง SATANGMEDIA ครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ไปลงทะเบียนเราชนะนะครับในกลุ่มพิเศษไม่มีสมาร์ทโฟนไม่ว่าจะเป็นที่ธนาคารกรุงไทยหน่วยงานที่รัฐบาลกำหนดหรือจะลงทะเบียนในเว็บไซต์เราชนะนะครับตั้งแต่วันที่ 15 กุมภาพันธ์ถึง 21 กุมภาพันธ์คุณจะเป็นกลุ่มที่ได้รับเงินกลุ่มแรกนะครับซึ่งกลุ่มนี้จะสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้คือวันนี้วันที่ 4 มีนาคมและถ้าคุณได้สิทธิ์ 4 มีนาคมนี้พรุ่งนี้ 5 มีนาคมเงินจะเข้างวดแรก 4,000 บาทครับและจะเข้าต่อไปในทุกวันศุกร์ทุกวันศุกร์จนกว่าจะครบ 7,000 บาทในกลุ่มพิเศษไม่มีสมาร์ทโฟนและเงินเข้าบัตรประชาชนนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ลงทะเบียนระหว่างวันที่ 22 กุมภาพันธ์ถึง 5 มีนาคมตรงนี้จะเป็นกลุ่มที่ 2 นะครับคุณจะทราบผลในวันที่ 15 มีนาคมว่าเช็คสิทธิ์ได้หรือไม่ได้และเงินก็จะโอนเข้าในวันที่ 15 มีนาคม 6,000 และจะโอนให้อีกทีนะครับในวันที่ 19 มีนาคมอีก 1,000 ก็ครบ 7,000 ทีนี้เรามาดูกันว่าวิธีการตรวจสอบสิทธิ์ง่ายอย่างไรบ้าง อย่างแรกคุณผู้ชมนะครับวาลูกวาหลานเนี่ยเข้าไปในเว็บไซต์เราชนะ .com นะครับซึ่งคุณสามารถใช้โทรศัพท์มือถือเข้าก็ได้นะครับที่เป็นสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตก็ได้คอมพิวเตอร์ก็ได้โน้ตบุ๊กก็ได้นะครับถ้าคุณมีอุปกรณ์เหล่านี้หรือหลานคุณมีขอร้องเขาให้เขาเนี่ยเข้าไปเช็คให้ดูเมื่อเข้าไปที่เว็บไซต์เราชนะแล้วนะครับจะมีเมนูเนี่ย4เมนูให้คุณนะครับกดปุ่มสีน้ำเงินนะครับเขียนว่าตรวจสอบสถานะผู้ได้รับสิทธิ์ก็ให้ลูกให้หลานเนี่ยกดเข้าไปให้จากนั้นเข้าไปปั๊บ หน้านี้ใส่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของคุณ 13 หลักนะครับชื่อภาษาไทยนามสกุลภาษาไทยใส่วันเดือนปีเกิดให้ครบนะครับถ้าใครไม่ครบเนี่ยมีเฉพาะวันและปีเกิดก็ติ๊กวันและปีเกิดได้หรือใครมีเฉพาะเดือนกับปีเกิดก็สามารถติ๊กได้ใครนะครับที่มีเฉพาะเดือนและปีเกิดก็ติ๊กเดือนและปีเกิดหรือถ้าใครมีเฉพาะปีเกิดก็ติ๊กมีเฉพาะปีเกิดอย่างเดียวเมื่อคุณตรวจสอบข้อมูลกรอกทุกอย่างถูกต้องเรียบร้อยแล้วกดตรวจสอบสถานะครับถ้าคุณได้เว็บไซต์นะครับหน้าจอมันจะขึ้นมาแบบนี้เลยรายละเอียดการรับสิทธิ์หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของคุณได้รับสิทธิ์เราชนะนะครับนี่คือในกลุ่มแรกนะครับและเงินจะเข้าพรุ่งนี้ 4,000 บาทในวันที่ 5 มีนาคมนี้ครับหากคุณผู้ชมท่านใดนะครับมีคำถามเพิ่มเติมนะครับก็สามารถทิ้งคำถามไว้ได้นะครับเดี๋ยวสตางค์เนี่ยจะไปหา คำตอบจากทางรัฐบาลประกาศแล้วถ้าคุณอยากติดตามข่าวสารคุณจะได้รู้ทันทีเพียงแค่คุณกดติดตามช่อง SATANG MEDIA และกดกระดิ่งนะครับกดกระดิ่งก่อนรู้ข่าวก่อนมีโอกาสเข้าถึงแหล่งเงินและสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐบาลก่อนจากช่อง SATANG MEDIA ครับทุกวันเสาร์ครับสตางค์ได้มีการเปิดไลฟ์สดโทรถามตอบนะครับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการแห่งรัฐบาลก็สามารถโทรมาถามได้ตั้งแต่เวลา 16:30 น.ถึง 17:30 น.ใครมีคำถามอะไรเจอกันวันเสาร์นี้ครับ